เป็นไงกันบ้างครับพี่นพพี่กองสอบวันแรก
ดีนะไม่ก็ราบรื่นเนาะไม่มีปัญหาอะไรต้องขอบคุณครูใหญ่กับครูอังคณาที่ให้โอกาสเราสามคนได้มาสอนที่นี่
ใช่
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราก็ใหม่เนาะแต่ว่าความรู้พวกเราก็มีมาเยอะเลยล่ะ
ค่ะ เยอะมาก
เยอะมาก
คนอะไรชมตัวเองก็เป็นเนาะ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
พี่ดังสวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายดีนะครับรบกวนถามว่าทราบไหมว่ามาลีครูที่สอนร้องเพลงอยู่ที่ไหน
ค่ะ ครูมาลีไม่อยู่อะค่ะวันนี้ไปทำธุระเลยไม่ได้เข้ามาที่โรงเรียนค่ะ
ใช่
เหรอครับผม
แล้วพี่ดังมีธุระอะไรกับครูมาลีหรือเปล่าครับ
ก็จริงๆแล้วครูมาลีให้โทรบอกดังให้นางมาทำเวิร์กช็อปอะครับให้กับเด็กนักเรียนดนตรีแล้วก็เอาเพลงจากอัลบั้มพานิสต้า มาสอนร้องด้วย
อ๋อ
นิดนึงนิดนึง
ที่ครูมาลีเคยดำเนินการเอาไว้แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอาร์มขอเป็นธุระดำเนินการแทนครูมาลีเลยแล้วกันนะครับพี่ดัง
ได้ยินดีเลยครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ดังวันนี้
ค่ะ
คนนี้เราเคยเห็นใน
ที่มา
AF ใช่ไหมฮะ เป็นอาจารย์คนนี้เก่งมากๆเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คนนี้ก็เคยขึ้นกับเดวิดฟอสเตอร์
โอ๊ยตายแล้วจำได้ด้วยขอบคุณค่ะ
ใช่ป่ะเราคุณครู คนนี้ก็เล่นเลยานี่
ว่างๆก็เลยไปเล่นนะครับคุณดังครับ
จริงป่ะครับโอ้โรงเรียนนี้เขาดีจริงๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะไม่ทราบว่ามีใครพอจะเห็นเป้ไหมฮะเป้ครู
อ๋อ
อ๋อเป้
เป้
รู้จักครูเป้ด้วยเหรอคะ
จริงไม่ได้เจอกันนานมากแต่สมัยเรียนนะฮะทราบว่าสอนอยู่ที่นี่ก็เลย
อ๋อ
ว่าจะแวะเซฮายซะหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาคุณดังไปพบกับครูเป้นะครับ
ได้เลยได้ครับครับ
ครูเป้สองประตู
ไม่ใช่ครับครูเป้
ออกครูเป้
อันนั้นไม่ครูเป้อ๋อ
ขอบคุณครับจะเจอกันนะครับคุณครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่ดังครับ